ก็กำลังกำลังทำอัลบั้มใหม่อยู่นะครับกำลังทำเพลงซิงเกิลใหม่ซึ่งจะปล่อยเอ่อเร็วๆแน่นอนครับก็เป็นเพลงที่แบบเอ่อเราตั้งใจทำมากๆนะครับผมก็ก็รอฟังว่าจะเป็นผลงานเพลงแนวไหนแต่ว่ามีความแปลกใหม่แน่นอนครับแนวไหนก็น่าจะเป็นแนวที่หลายๆคนฟังกันเอ่อค่อนข้างจะบ่อยในในช่วงนี้คือจะมีความปนแบบว่าเอ่อความสมัยใหม่เข้าไปด้วยมีความเป็นอินดี้เล็กๆน้อยๆเข้าไปด้วยแล้วก็แล้วก็มีความเป็นตัวกันเข้าไปด้วยนะครับในในในเพลงใหม่
ช้าเร็วครับเพลงนี้
เพลงนี้ค่อนข้างจะเป็นเอ่อออกจะเป็น medium medium ครับแต่ว่าแต่ว่าเนื้อหาก็น่าจะโดนใจหลายๆคนเหมือนกันพิเศษตรงไหนเลยครับพิเศษตรงที่มันเป็นความแปลกใหม่ที่เราเราก็ไม่เคยได้ร้องเพลงสไตล์นี้มาก่อนอีกแล้วเหมือนกันเพราะว่าการค่อนข้างโชคดีที่ว่าเราได้มีเพลงหลากหลากหลายสไตล์แล้วก็เพลงเพลงใหม่ๆนี่ก็จะเป็นเพลงที่แบบเราเราไม่เคยร้องแบบนี้มามาเหมือนกันแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นในอีกในอีกสไตล์ดนตรีหนึ่งที่ที่การได้สัมผัสครับตอนนี้กำลังกำลังทำนะครับผมก็น่าจะได้ฟังประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ครับ